สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมาดามบ้านนาสวีเดนอีกแล้ว วันมาเก็บเห็ดคนเดียว หนึ่งชั่วโมงได้ไป สามสี่ กิโลแล้วค่ะ ตอนนี้มีพี่คนไทยเขาอยากมีประสบการณ์เก็บเห็ดโทรหาวันนะคะ <laughs> วันเลยบอกว่าได้เลย มาค่ะ วันรอในป่า แล้วเดี๋ยวเรามีเพื่อนไปด้วยอีกสองคนนะคะทุกคน นั่นนะคะ พี่เขาสองคน ชี้จุดเห็ดให้ไปเก็บก่อนเราแล้วค่ะ ทางเดินง่ายๆ รับแขกต้องรับง่ายๆนะคะ ส่วนเรามาสมบุกสมบันในป่าหญ้าค่ะทุกคน ถ้ายังไม่มีคนมาก่อนเราเนี่ย ฟินมากบอกเลย ป่านี้เห็ดจะสวยเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ค่ะ เจอจุดที่มันแบบโดนแดดนิดหน่อยเอง เริ่มต้นด้วยดีนะคะ ไปกันยาวๆโหทุกคนโอ้คงน่าจะเป็นคนแรกจริงๆค่ะ หมานมากแม่ จุดแรกนะคะ ถึงน้องจะซีดหน่อยแต่เดี๋ยวน้องสวยเองค่ะบางดอกที่ไม่เก็บคือเขาโดนแดดแดดแห้งไปแล้วนะคะ เป็นป่าที่เห็ดเพิ่งเกิดทุกคน ไปเลย ยังไม่มีคนมาค่ะ เห็ดเหลืองเต็มเลย
อ้าวทำไมใส่พรมน้ำเยอะหรือเปล่าไม่รู้เห็ดอะมันแบบ ของ ของนิ่มสวยแต่ของทำไมแบบใจไม่ดีอ่ะ
อากาศร้อนเดี๋ยวไปป่าเมื่อวานแล้วค่อยเอาออกผึ่งก็ได้ค่ะ เอาออกกลาง แห้งเร็ว ส่วนวันนี้เราจะไม่ได้ทำความสะอาดแล้วนะ เราจะเก็บสะอาดไปเลยค่ะ
ถูกไหม
ห้างในนอร์เวย์ค่ะ
เขาไปทำอะไรเห็ดเนี่ย
แพ็คส่งห้างในนอร์เวย์ค่ะ
เขาไปทำ เขาไปทำอะไรกิน
เอา <laughs> ต้องไปถามฝรั่งแล้วเนี่ย ชอบมีคนถามวัน เราจะรู้กับเขาไหมล่ะ <laughs>
เออ ไม่ที่ถามก็คือหนึ่งเขาไปทำยาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เปล่าค่ะ เปล่า เขาทำซอสสเต็กค่ะ
อ๋อนั่นมันก็ต้องมีที่มาที่ไป
นี่เก็บเลยเด้อ
เก็บโลด
ป๊าดงามมาก
ไม่โดนแดดด้วย ดีใจมากเลย เพราะยังไม่มีคนเข้าป่านี้
แสดงว่าที่ที่คุณนันบอกว่าเขาเพิ่งอะไรนะตัดต้นไม้แสดงว่าทุกคนคิดว่าเขาตัดต้นไม้ก็เลยไม่กล้าไม่มีใครไปเขาจะไปป่า
แต่สวยมาก
เห็ดสวยแบบ ชอบเห็ดที่เนี่ยคือคือ ขาเขาอวบอ้วนนอร์เวย์มีเยอะจริงแต่เขาไม่อ้วนใหญ่ขนาดนี้
ต้องดูป่าด้วยนะ ถ้าต้นสนใหญ่อะจะเป็นแบบนี้ ต้นสนใหญ่เห็ดจะขาอวบ ถ้าต้นต้นต้นสนน้อยแล้วก็แดดส่องถึงอะ
เออ
เห็ดก็จะเป็นแนวผอมๆ ขาไม่ยาว
แต่ แต่ที่นอร์เวย์ไม่ใช่ว่าเห็ดอย่างเดียวนะบลูเบอร์รี่ไอ้ลูกใหญ่ๆแบบทางนี้อะก็มี
อือฮึ
ถ้าเราถึงบอกโอ้ตายแล้วที่เราเห็น นั่นแหละคือมาได้มาเจอตาตัวไง ถึงเชื่อว่าเออ
เดินขึ้นไปตามทางเกวียนเลย หลังป้าแก้วจะมีกลุ่มหนึ่งค่ะ อืม เห็ดสวยดีใจมาก เก็บไปจ้า เดี๋ยวจะปีนไปรอจ้า นี่
คุณว่าเอากตะกร้ามากี่ใบวันนี้
ทุกคน มองเห็นเหลืองๆรอเราไปเลยค่ะ พาดนั่นข้างบนเหลืองๆใครเห็นบ้าง เห็นจุดนั้นจุดแรกแต่ว่า ตรงนี้ก็มีค่ะ นี่จ้ากลุ่มที่เรามองเห็นอุ๊ยสะดุด ขาตั้งตรงชูยังกับ นางงามจ้าโอ้สวยมาก โห น่าจะได้จบคลิปแรกก่อนที่จะไปถึงจุดเห็ดของเรานะคะ เพราะว่าเห็ดดักหน้าเรา โชคดีมาก โชคดีหมานๆมากเลยค่ะ อืม สวยมาก จริงๆวันนี้ตั้งใจจะไม่เก็บดอกเล็กด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นป่าประจำของเราค่ะ เดี๋ยวเราได้มาอีก ถ้าเก็บดอกใหญ่ๆก็คือมันเต็มกิโลง่ายค่ะทุกคน <laughs> เริ่มจะเก็บเหมือนฝรั่งแล้วนะคะ ถ้าวันนี้ได้ไปขายที่โรงงานทุกคนจะเห็นว่าฝรั่งเขาเก็บเห็ดขายสวยมากทุกคนจ๋า เขาจะ เก็บดอกแบบ ไซส์เดียวกันหมดค่ะ เก็บดอกใหญ่อย่างเดียวมันก็จะบานสวยเป็นดอกไม้ ส่วนเห็ดเราจะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ปะปนกันทุกคนจ๋า มาต่อกันเลยทุกคน ทุกคนเอ้ย ป๊าด ทางเดินนะคะเนี่ย ทางเดินในป่าจ้า เรากำลังขึ้นไปตรงจุด เห็ดของเราแบบ <laughs> อยู่กลางแดดเลย ขออนุญาตเก็บก่อนนะ ร้อน อันไหนไม้ทับ เก็บไม่ได้ ทรงไม่สวย ไม่เก็บแล้วนะคะทุกคน อุ้ยแสงมันสว่างมากเลย อยู่กลางแดดจ้าเลย อย่างร้อนทุกคน ยี่สิบเจ็ด องศาในตอนเช้า สวีเดน ยี่สิบเจ็ด องศาคือร้อนมากนะคะ ร้อนไม่ใช่เล่นๆ ช่วงนี้ก็จะมีคลิปเที่ยงกับ สามทุ่มนะคะทุกคน คลิปเริ่มเยอะแล้วจ้า ใครที่ยังไม่หลับสามทุ่ม มาดูคลิปกับมาดามบ้านนาสวีเดนอีกรอบนึงนะคะ เป็นคลิปใหม่เล่นต่อเนื่องจากคลิปเที่ยงนะคะทุกคน ส่วนคนที่อยู่ในเพจ Facebook อยากดูคลิปยาวๆ ต้องไปดูเที่ยงตรงและสามทุ่มที่ช่องแดงนะคะ ร้อนมากทุกคน ให้ดูหน้าตาอีกรอบ เห็นเหงื่อไหมคะ <laughs> ซกเลย โอ้ยสวีเดน ทำไมร้อนจัง เฮ้ยดิฉันเป็นคนที่เหงื่อออกยากนะคะ แต่ดูสภาพ แต่ก็สู้ตายค่ะ ตรงนี้มีกี่ดอก ตรงนี้เคยเป็นดงใหญ่ กับถ้าเขายังไม่เกิด ก็จะเป็นเห็ดรอบต่อไปค่ะ มาเจอตรงทางเดินอีกแล้วค่ะ นี่แหละตอนที่ดิฉันหัดเก็บเห็ดครั้งแรกนะคะ ก็ใช้วิธีการเดินเก็บเอ่อตามถนนแบบนี้แหละค่ะ ตอนแรก แล้วก็จะค่อยๆเดินเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมประสบการณ์ เก็บเห็ดมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ตอนหลังๆเนี่ย เรียกว่าเริ่มชำนาญการ เริ่มดูป่าเป็นค่ะ ว่าป่าไหนมีเห็ดหรือไม่มีเห็ด แต่ก็จะไหว้ไหว้ป่าทุกครั้งแล้วก็บอกว่าสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ๋า <laughs> ชี้นำให้ลูกเห็นป่าเห็ดด้วยจ้า ประมาณนั้นนะคะ ไปจุดที่บอกทุกคนเอาไว้แล้วนะคะ ว่าจุดเห็ดของตัวเองสรุปว่าเห็ดยังไม่เกิดค่ะทุกคน ก็เลยเดินกลับมาที่ทางอีกก็เจออีกค่ะ เห็ดเกิดในทางก่อนเกิดในป่า บางจุดนะคะ นี่ เหลืองสวยเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็ดเรา แห้งสนิทนี่เป็นกำไรของคนซื้อเลยนะคะ เห็ดแห้งแบบไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรนะ ตอนถ้าเห็ดเปียกฝนนะคะ น้ำในเห็ดจะเยอะเวลาเขาซื้อไปสักวันสองวันน้ำหนักจะหายทุกคน แต่นี่คือแห้งตั้งแต่อยู่ในป่าเลยจ้า แห้งต้องสวยนะคะ ไม่งั้นเขาก็ไม่ซื้อค่ะอืม มอมแมมขอไม่เอานะคะ น้องต้องการอาบน้ำ ป่านี้จะได้ยินเสียงหอบเป็นระยะระยะนะคะ ดูค่ะทุกคน สูงมาก ป่ากังหันของเรานั่นเองค่ะ ป่ากังหันเนี่ย เป็นชื่อที่ ทุกคนร่วมตั้งชื่อกันนะคะ ปัญหาเจอเมื่อสองปีที่แล้วเนาะ ปีนี้เรามาเจอ เอ้ย เรามาเป็นปีที่ ปีที่สามค่ะ ยังเดินไม่ทั่วเลย ปราบเซียน ภูเขาปราบเซียน มีแขกมานะคะวันนี้ ได้สนุกอย่างเดียวไม่ได้ตังค์เหรอ เหลือเจ็ดสิบนะป้าแก้ว
ไอ้โรงงานหรือเปล่า
โรงงานค่ะ แล้ว ต้นฤดูกาลราคาถูกขนาดนี้แบบ <laughs> คนเก็บหมดแรง ไม่มันต้นต้นฤดูเกินปกติตอนนี้ยังอยู่ร้อยแปดสิบอยู่เลย ทุกปีนะ อันนี้เรียกว่าต้นฤดู เฮ้ย รู้ราคาเห็ด คนเก็บหมดแรง กิโลละเจ็ดสิบโคน สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สองร้อยห้าสิบบาท <laughs> เหมาเครื่องบินขนไปขายเมืองไทยปะ ใช่เหมือนกันค่ะ วันว่ารสชาติก็คล้ายๆกันแหละ เพราะดูหน้าตามันเหมือนกัน อืม อ๋อ ขาอ่อนเลยพอรู้ราคาเห็ดขาอ่อนเลย
ถ้าจะมา ถ้าจะมาเออ ถ้าจะมาลดราคาแบบ
ทุกคน หายเหนื่อยตรงทางออกอีกแล้วจ้า สวยมาก โอ้ยชื่นใจ ฮัลโหล ฮัลโหล ออก มาคุยกันก่อน <laughs> มาคุยกันก่อนว่าเหนื่อยไหม มันจะมีขึ้นตรงนี้อ่ะพี่เนมเห็นทางเออมาเลยหนึ่ง นิดนึงถ้ามีมันก็มีแบบจุกเลย ไหวไหมล่ะ ถ้าไม่ไหวก็คือออก เนื้อ มามามานั่งจิบกาแฟดูวันมาเนี่ยว่าวันเจออะไร ป้าแก้วเห็นบ่ มามามา พักก่อนพักก่อน ไปไปเจอแล้วค่ะกลุ่มแรก เอาไว้ให้พี่เขาเก็บนะคะ แล้วเรามาเก็บบนยอดเขาค่ะเราอายุน้อยกว่านะคะทุกคน ให้เขาได้เก็บนั่งพักเหนื่อยกันก่อนค่ะ พาปีนเขาสูงมาก สรุปว่าเห็ดยังไม่เกิดเลยค่ะ มีแค่นี้เองทุกคน แล้วเราก็จะเดินลงแล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันจะพาพี่ๆเขาไปต่ออีกป่าหนึ่งทุกคน โอ้ยแต่ตรงนี้สวยมาก หืม ขา เห็ดในมอสนะคะ ทุกคนมา พักให้หายเหนื่อยก่อนแล้วไปต่อ เห็นไหมเห็นแล้วเหรอ โอ้ <laughs> ข้างหลังคือบ้านเขาแล้วนะตะโกนเสียงดังเดี๋ยวจะ เดี๋ยวพาพี่ๆเขาไปต่อนะคะทุกคน คือที่ตอนวันเก็บคนเดียวอ่ะวันได้เยอะมากเลยพอพี่เข้ามา หาเห็ดไม่เจอ ตอนนี้จะพาไปดูอีกจุดหนึ่งตรงทางน้ำไหลค่ะ น่าจะมีเห็ดค่ะทุกคน
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่ มาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ป่าสวีเดน ป่าสวีเดน